สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามารู้จัก ยา สูตรปู่ย่าตายายพี่น้องครับ สูตรอัน รุ่นพ่อแม่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับยาดอกขิวครับ หรือว่าต้นสาบเสือนะพี่น้องเนาะ อันรุ่นพ่อแม่เฮานี่พี่น้อง อันผู้หญิงอยู่ไฟเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผู้ชายสมัยก่อนเพิ่นเป็นโรคหนองในจังซี่ เพิ่นสินำเหง้ามันนี่ครับพี่น้องครับ นำไปเผาไฟ พอเกลี่ยม พอน้ำมัน ไม่เกลี่ยมนะครับพี่น้องครับแล้วก็มาขูดมาสาบล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอามาสาบต้มพี่น้องครับ เป็นยา แก้โรคหนองในและก็กะ สำหรับผู้หญิงอยู่ไฟครับพี่น้องครับสมัยก่อนครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้ฝีหนองทางในท้องเฮานะพี่น้องครับ
ส่วนใหญ่ก็ใช้รากอะเนาะ
ครับผม เอาไปเผาไฟซะก่อนพี่น้องแล้วก็อันพอเกลี่ยมแล้วก็ไป ทำความสะอาดซับต้มน้ำดื่มพี่น้องครับ เป็นยา แก้โรคหนองในแล้วก็ ใส่สำหรับผู้หญิงอยู่ไฟสมัยก่อนพี่น้องครับ เพราะมันเป็นยาหลายอย่างเนาะ เป็นยา มันสิช่วยดูดหนองพี่น้องครับยาอันต้นอันสาบเสือนพี่น้องครับ ก็เป็นโรคอันแก้โรคอัน โรคหนองในพี่น้องครับ โคนของเขานี่ครับพี่น้องครับ
แต่ก็ต้องเอาไปทำความสะอาดก่อนเด้อ
ครับไปเอารากเขาออกครับพี่น้อง
แล้วการไปทำความสะอาดเอาแป้งขัดก็ได้พี่น้องแล้วจั่งต้มเพราะว่าเอาดินออก
ครับ เอารากเขาออกก็ได้ครับพี่น้องเอาตัวโคนเขาก็ได้
รากก็ดีนำ
ครับไปเผาไฟแล้วก็อันจังมาล้างทุกความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปสับพี่น้องแล้วก็เอามาต้มน้ำดื่มพี่น้องครับเป็นยาแก้ฝีหนองภายในเฮาภายในตู้ท้องเฮาพี่น้องครับรักษาแผลนะครับพี่น้องครับเป็นยารักษาแผลครับ กำลังขึ้นสวยเนาะ
อันนี้ขุดมาสดๆเลยเดะ
ขุดมาสดๆพี่น้องครับ เดี๋ยวจะปลูกไว้อยู่
อืม บ่เราสิเอาไปเฮ็ดยาต่อ
ครับผม
ไปเฮ็ดยา เพราะว่าเทื่อมีคนอยากใช้เนาะ แต่มันก็มีทั่วไปล่ะพี่น้อง
ครับ
หาบ่ยาก
ครับมันหาง่ายครับ
หญ้าดอกขิวหรือว่าสาบเสือ
มันเป็นยาช่วยสมานแผลครับพี่น้องครับ แล้วก็เป็นยา แก้โรคกระเพาะพร้อมเนาะ รักษาโรคกระเพาะภายในลำตัวเฮาพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามารู้จักยาสูตรอัน พ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นใส่รากมันครับ อันนั้นไปเผาไฟ แล้วก็มาสับ มาทำความสะอาดสับแล้วก็ต้มน้ำดื่มพี่น้องครับ เผาพอดีปานกลางเลยพี่น้องครับเผาพองามครับ ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ครับ
อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดติดตาม Esan Madame Tik ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ